สวัสดีค่ะ เราจะมาทำคลิปนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ จะติด หกถ้วย หนึ่งดาบ เขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกยังไงอ่ะ จริงๆเขาเองก็เป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็ชอบสังเกตเหมือนกัน เขารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณทำคุณมีเหตุผล แล้วคุณเป็นคนที่ใส่ใจเขาใส่ใจคนอื่นได้ดีนะคะ แล้วก็รู้จักกันมาสักระยะหนึ่ง คุณเองก็เป็นคนที่แสดงออกชัดเจน หรือมีความชัดเจนนะคะ ในการทำอะไร เพราะฉะนั้นนะถามว่าเขารู้ไหม รู้ค่ะ เราว่าเขารู้นะ แต่ว่าการรู้ของเขาเนี่ยเขาจะเลือกที่จะแสดงออกหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่ผ่านมาค่ะ เขารู้ว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ มอบความรู้สึกให้เขา จริงใจกับเขา แล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรอ่ะ ทำตามหัวใจด้วย แล้วก็ทำตามเหตุผลด้วย มันไม่ได้แบบว่าทำจนแบบว่า เอ่อ โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะ เรารู้สึกว่าคุณทำตามสิ่งที่คุณอยากทำพร้อมกับมีเหตุผลนะคะ ในทุกการกระทำ แต่ตอนเนี้ยเขากำลังคิดนะคะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ณ ตอนเนี้ย เขาเองเนี่ยอาจจะรับรู้ได้แล้ว แต่เขาก็ยังมีกำแพงนะคะ แล้วพอมีกำแพงเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดช่องว่าง เกิดพื้นที่การที่มันมีระยะห่าง เรารู้สึกว่าตอนนี้ด้วยความที่คุณทำตามหัวใจ แล้วคุณก็มีเหตุผลในการรองรับ พอทำไปสักพักนึงอ่ะ คุณก็จะได้เอ่อคิดไปด้วยว่าสิ่งที่เขากระทำหรือตอบกลับมาเนี่ย มันทำให้คุณเริ่มจะเข้าใจอะไรมากขึ้น มันจะเข้าใจว่าเขาเองอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้คุณ หรืออาจจะไม่ได้ยอมรับในความรู้สึกหรือสิ่งที่คุณทำไป คุณเริ่มมีการถอย คุณเริ่มมีการเอ่อ ห่างออกมานะคะ เพราะว่าคุณเองจะไม่ฝืนอะไรมากจนเกินไป แล้วรู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่ง คุณนิ่งแล้วคุณก็เริ่มที่จะ ไม่ได้แสดงออกเยอะหรือไม่ได้ทำอะไรให้เขาเนี่ยจนเยอะเท่าเมื่อก่อน เพราะคุณกลัวว่าเขาจะอึดอัด ซึ่งเขารับรู้นะคะว่าตอนนี้คุณน่าจะน่าจะเสียใจอยู่ เขารับรู้ว่าคุณน่าจะเสียใจอยู่ และเขารู้ว่าเอ่อเขาทำให้คุณเสียใจ นะคะ เขารู้หมดทุกอย่างเลย อยู่ที่ว่าตอนนี้เขากำลังคิดว่าเขาจะทำยังไงให้ คุณเองเนี่ยไม่รู้สึกเหนื่อย แล้วเดินจากความสัมพันธ์ไปก่อน เพราะตอนนี้คุณนิ่งมากเลยนะ และการนิ่งของคุณนะคะ มันทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากขึ้น รู้ใจว่าเออรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณเช่นกัน แล้วเขาก็รู้ว่าคุณรักเขานะ ตอนนี้เขากำลังแก้โจทย์นะคะ โจทย์ในหัวใจตัวเอง หรือกำลังแก้แก้นะคะ หรือหาวิธีในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย